มันรู้ชื่อป่ะวะ อุ้ยมันหัน ฮะ ถึงแล้วที่พักฉัน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่อุโมงค์ฉลามที่กว้างที่สุดในเอเชียนะคะ ค่าบัตรคนละร้อยห้าสิบบาท เราเล่นมุกกันดีกว่า รู้ไหมฉลามเป็นสัตว์ที่น่ารักที่สุดในโลกนะ เพราะฉลามมันชอบงับคุณแต่ผมชอบคุณนะ ไปกันต่อเลย เฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะทุกคน เฮ้ย ดูนะ เสร็จแล้วออกมาเราก็จะมาเจอกับร้านของฝาก แปดเก้า เออไม่แพงด้วยแปดเก้าบาท เฮ้ย มีหมวก หมวกเด็กๆ นี่ก็ออกจากบึงฉวากเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะว้าไป สามชุกตลาดร้อยปีไปหาของอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า ไปเลย ถึงแล้วทุกคนสามชุกตลาดร้อยปี หาอะไรกินกัน เย้ พี่อยากกินไอ้เนี่ยน้ำอัดลมโบราณ เอา น้ำผึ้งมะนาวค่ะ ได้มาแค่นี้เองอะ ได้อะไรบ้างอะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้าวแตน
ข้าว
แตน
แตนเหรอ <laughs> ไม่รู้อะ
แตนหรือแตน
อยากจะบอกว่า ที่พักวันนี้ก็คือ โอ๊ย เราจะเอ็นโอทำไมล่ะ ที่พักวันนี้คือหาทำมากอยากให้ทุกคน ไปดูด้วยกันเลย เราจะเดินไปที่พักนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นบ้าน อันนี้อะไรอะอุ่นไอดิน น่ารักดีอะ นี่หลังนี้น่ารัก นกกระเหว่า ฮะ
บ้านนั้นน่ารัก
ใช่
แบบกระจกใสๆเงี้ยแต่บ้านเรานี่อะไรเนี่ย
บ้านเรากระท่อมไง เรือนจำปี
มันจะปียังดูโอเคอะ
เออ แต่เรือนนี้มีแอร์ ของเราก็คือ ไม่มีแอร์จ้า
มันเต็มเหรอหรือว่าอะไรหรือว่าเราเลือกเอง
พี่เลือกเองเนี่ยแหละ ตอนแรกก็จะเอาอันนี้แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ากระท่อมปลายนามันแบบ สุดจัด อันนี้ยุงข้าว ไฮโซนอน ตอนแรกตอนแรกก็คิดว่าก็คิดว่าดุกจองห้องนี้เว้ยโวยวายแบบจะกลับบ้านนั่นนู่นนี่ <laughs> ถึงแล้วที่พักฉัน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เป็นเสื้อมะฮอม ที่พักเขามีให้ยืม สำหรับทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดิน ไปให้อาหาร ให้อาหารอะไร ถึงแล้ว ไปดิ นุ่นสมศรี และก่อนคือ <laughs> ฟังรอ
มันได้เลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวพี่แบบมีใครอยู่ใครอยู่ใกล้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
สมศรีมองแปลกๆนะ
รู้แล้วมันมองอะไรรู้ป่ะมันมองกล้วย
มองอะไร ไปอ๋อมองกล้วย
ลูกกล้วยแล้ว
ถืออะไรพี่ต้องถืออะไรถือ
มันมาแล้ว
โป๊ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวรับประกันได้
รับประกันได้ขวิดแน่ๆ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเข้าใกล้นิดหนึ่งได้
อ่า สมศรี
มันรู้ชื่อป่ะ อุ้ยมันหัน มันหัน
อากาศดีมากเลยอ่ะ แสบตา
เออแสบตา
เดี๋ยวตอนห้าโมงเย็น เราจองไอ้นี่ไว้รถแต๊กแต๊กปกติอ่ะเขาจะมีฟรีช่วงวันศุกร์กับวันเสาร์แต่นอกนั้นอ่ะคือถ้าจะไปก็ ต้องโทร จองแล้วก็เหมา แต่ก่อนเหมือนเขาให้ไปได้ แบบนั่งกันไปหลายๆคนอ่ะแต่ตอนนี้เหมือนเป็นโควิดใช่ปะเขาก็ต้อง จำกัดคนเราก็ เหมาไปรอบๆไป ไอ้นุกก็จองไว้ห้าโมงเย็น เดี๋ยวจะเดินไปรอแล้ว ระหว่างรอรถแต๊กๆมาเราไปปั่นจักรยานกันก่อน
นี่ ขับขับคันเหลืองมากกว่า
แฟนฉัน ฮะ ขี่เก่งอย่าบอกใครเชียว ฮิว พายเรือเล่นกัน มันพายได้ปะวะ
ไปได้หรอ
มาดิ มา อ๋อแต่ว่ามันหลอกอะไรวะ ไปนั่งไปนั่งถ่ายรูปกุ๊บกิ๊บไหม
เรืออะไรกูหาให้
มานั่ง วัดทาง
แปดแล้ว
แต๊กๆเรามาแล้ว
เรานั่งซ้อนท้ายปะ
คันนั้นอีกคันหนึ่ง
มันอยู่ท้ายเปล่าคันท้ายอะ
เมื่อกี้นุกไปยืนถ่ายรูปตรงนี้มาแล้วหนึ่งกลุ่ม น่ารักอยู่นะ ได้รูปด้วยเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพไปดู